เพื่อนๆคิดดู สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ หกสิบ แลกได้หมื่นกว่าบาท คิดดู มันไม่คุ้มได้ไง สุดคุ้มมากกว่า <laughs> ผมว่านะ คือเหรียญห้าทั้งหมดที่ผมจะโชว์เนี่ย ผมรับแลกมาแล้วนะ เป็นเหรียญห้าบาทที่ยังใช้อยู่ในปัจจุบัน แต่มีราคานะครับ ซึ่งแต่ละเหรียญเนี่ย บางเหรียญเนี่ยราคาเป็นหมื่น เหรียญที่ยังใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยฮะ มีราคาเป็นอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ แล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีผู้ติดตามแล้วก็คนที่ยังไม่ได้ติดตามนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามเนี่ยฝากกดติดตามด้วยนะครับ เนื่องจากช่องผมเนี่ยมาให้ความรู้เกี่ยวกับเงินโบราณของโบราณต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกริชโบราณทองเหลืองหรือว่าของโบราณต่างๆ ถ้ามีโอกาสผมก็จะอัดวิดีโอแล้วก็มาให้ความรู้นะฮะ ดังนั้นใครที่มีความสนใจในเรื่องนี้หรือว่าอยากจะรู้ข้อมูลในเรื่องนี้ก็อย่าลืมที่จะติดตามนะครับ ซึ่งวันนี้อีกแล้วนะครับ วันนี้ไม่ใช่ของโบราณนะ แต่เป็นเหรียญที่ยังใช้อยู่ในปัจจุบันนะ เป็นเหรียญห้าบาทที่ยังใช้อยู่ในปัจจุบัน แต่มีราคานะครับ ซึ่งแต่ละเหรียญเนี่ย บางเหรียญเนี่ยราคาเป็นหมื่น เหรียญที่ยังใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยฮะ มีราคาเป็นหมื่น ดังนั้นบอกได้เลยว่าช่องบังเนี่ยมาให้ความรู้ล้วนๆ ดังนั้นใครที่ไม่ติดตามเนี่ยถือว่าพลาดมากนะครับ คือบางท่านอาจจะสงสัยว่าเหรียญที่ยังใช้ในปัจจุบันเนี่ยมีราคาได้ไงนะ ก่อนที่ผมจะไปอธิบายเนี่ยผมขอเกริ่นนิดนึงนะครับว่าเพื่อนๆครับ บนโลกเรานะฮะหรือว่าในประเทศไทยนะฮะมีนักสะสมหลายรูปแบบมากนะครับ เกี่ยวกับเงินโบราณนะครับ มีหลายรูปแบบมากนะครับ บางท่านสนใจที่อยากสะสมเหรียญที่ที่ตัวเองสนใจเท่านั้นก็มีนะครับ บางท่านก็สนใจที่จะสะสมเหรียญที่แบบหายากไม่จำเป็นที่จะต้องไม่จำเป็นที่ต้องเงินโบราณ เงินที่ยังใช้ในปัจจุบันหรือนะเขาก็สะสม ขอแค่หายาก คือมันมีหลายรูปแบบมาก ดังนั้นไม่ต้องสงสัยแล้วครับว่าทำไมเหรียญที่ยังใช้ในปัจจุบันถึงมีราคา เป็นเพราะว่านักสะสมมีหลากหลายนะครับ คือบางท่านอาจจะสะสมให้ครบทุกแบบก็มีนะครับ ดังนั้นเหรียญที่ยังใช้ในปัจจุบันถ้ามันหายาก ถ้าเป็นที่ต้องการของนักสะสม มันก็มีราคา เหมือนวันนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ยังใช้ในปัจจุบัน เป็นเหรียญห้าบาทที่ยังใช้ซื้อของเนี่ยฮะนะแต่มีราคา ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ผมจะมาบอกเนี่ย ผมรับแลกมาแล้ว ไม่ใช่แค่ผมหาเองนะ ทั้งหมดที่ผมจะโชว์เนี่ย ผมรับแลกมาแล้วนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูกันเลย โอเคครับเพื่อนๆก็อันนี้คือเหรียญที่ผมแลกมาแล้วนะครับผมแลกมาหมื่นกว่าบาทแล้วนะครับเหรียญนี้ ผมแลกมาแล้วหมื่นกว่าบาททั้งหมดนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเป็นเหรียญที่สภาพใหม่ นะถ้าสภาพใหม่นี่ผมว่า โอ้น่าจะเกือบสามหมื่นนะถ้าสภาพใหม่นะแต่สภาพแบบนี้ก็ผ่านใช้ก็อย่างน้อยก็มีราคานะครับผมนะผมแลกมาหมื่นกว่าบาทแล้วนะครับผมโอเค เอ่อถ้าถ้าลองนับดูนะครับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ หกสิบบาทแลกได้หมื่นกว่าบาทสุดยอดไหมล่ะเอ่อคิดดูนะครับผมนะโอเคเรามาดูกันเลยว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ นะเรามาดูกันเลย อันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลนี่ฮะ เป็นเหรียญที่ผมแลกมาแล้วนะครับไม่ใช่ผมไม่ได้หาเองเลยนะครับผมแลกมาแล้วนะครับใครที่มีก็มาแลกได้นะครับ ก็มีคนมาแลกเกือบทุกวันนะจริงๆ เอาจริงๆก็มีเกือบทุกวันนะครับ นี่ฮะมันคือเหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่หก นะครับผมแลกจริงดูสิครับ สองห้าสี่หกนะฮะกับสองห้าสี่ศูนย์ สองห้าสี่ศูนย์ผมมีสองเหรียญนะครับบอกได้เลยว่าสองห้าสี่ศูนย์เนี่ย หายากนะครับหายาก ดังนั้นก็เลยเป็นที่สนใจของนักสะสมนะฮะ ผมก็เลยนะแลกมาแล้วก็ ถ้ามีโอกาสก็ขายต่อกันนะครับ เอ่อเหรียญนี้นะครับถ้าเป็นสองห้าสี่หกเนี่ย ผมรับแลกในราคาสองร้อยถึงสี่ร้อยบาท เหรียญห้าบาทแลกได้สองร้อยถึงสี่ร้อยบาทแต่ถ้ามีสิบเหรียญแบบนี้ก็ สี่พัน อ่า คือมันเป็นเหรียญที่ใช้หมุนเวียนทั่วไปครับขอแค่สังเกตก็คือ มีโอกาสได้เลยนะครับอันนี้คือเหรียญที่ผมแลกมาเลยนะครับคือที่จริงผมก็ไม่อยากใช้คำนี้นะผมขอสาบานเลยนะฮะว่า ทั้งหมดเนี้ยผมซื้อมาไม่ได้หาด้วยตัวเองนะคือผมยังไม่เคยเจอด้วยตัวเองนะเอาจริงๆนะผมไม่เคยเจอผมสาบานเลยว่าผมซื้อมาผมรับแลกมาจริงนะครับผมก็ ถ้าเป็นสองห้าสี่ศูนย์อาจจะแพงหน่อยนะครับถ้าสภาพผ่านใช้แบบนี้นะครับผมรับแลกในราคาหลักพัน นะครับถ้าผ่านใช้ ก็ราคาหลักพันแต่ถ้าไม่ผ่านใช้ นะติด เอ็ม เอส เนี่ยสูงสุดถึงหลักหมื่นนะ ต่อหนึ่งเหรียญนะ ไม่ใช่ไม่ใช่หลายเหรียญนะต่อหนึ่งเหรียญถ้าเป็น เป็นเหรียญที่สภาพแบบวิงวิงสภาพสวยๆแบบไม่ผ่านใช้แบบเนี้ยแต่ก็หายากแต่แต่อย่างน้อยได้เอาง่ายๆเลยพันหนึ่งก็คุ้มแล้วนะครับ พันหนึ่งก็คุ้มแล้วเพราะว่าเหรียญห้าบาทอ่ะไม่ต้องลงทุนอะไรอ่ะเออไม่ต้องลงทุนอะไรได้พันหนึ่งก็คุ้มแล้วแต่อันนี้ขั้นต่ำคือ สองพัน สามพัน นะขั้นต่ำนะสูงสุดถึงถ้าสภาพผ่านใช้แบบนี้ อาจจะเลทเลทก็ เจ็ดพัน แต่ถ้าโดยปกติแล้วก็ ก็ไม่เกิน หกพัน นะสภาพผ่านใช้นะแต่ถ้าไม่ผ่านใช้หรือว่าสภาพติด เอ็ม เอส เนี่ยหลักหมื่น เอาเป็นว่าเอาเป็นว่า เจ็ดพัน ขึ้นไปแล้วกันนะครับ เจ็ดพัน ขึ้นไปแล้วแต่ว่าเราจะซื้อขายยังไงต้องเป็นติด เอ็ม เอส นะ หมายความว่าต้องผ่านเกรด แต่ถ้าเป็นผ่านใช้แบบนี้ก็ นะครับก็ก็ราคานี้ฮะโอ้อย่าว่าแต่สี่สิบเลยสองห้าสี่หก สองสามร้อยก็คุ้มแล้วนะครับสองสามร้อยสี่ร้อยก็คุ้มแล้วเพราะว่าเหรียญห้าบาทอ่ะเออคิดดูนะครับแล้วทั้งหมดเนี่ยผมแลกมาหมื่นกว่าบาทแล้วนะครับทั้งหมดเนี่ยหมื่นกว่าบาทแล้วอ่ะจริงอันนี้ผมไม่ได้ผมไม่ได้แบบ หาเองนะผมสะสมเออผมซื้อมาแล้วก็สะสมนะ ดังนั้นใครที่มีก็ทักแชทมาผมรับซื้อสองผมรับแลกสองปีนี้เท่านั้นสองห้าสี่หกกับสองห้าสี่ศูนย์ปีอื่นผมยังไม่รับนะ ปีอื่นยังไม่รับหมายถึงเฉพาะเหรียญห้าบาทนะครับก็แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับคุ้มเชื่อผม ก็ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับ